สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาต่อกันที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู เดี๋ยววันนี้เราจะดูเส้นทางการก่อสร้างของทางวิ่งแล้วก็ตัวสถานี จาก แยกปากเกร็ดนะครับไปถึงแถวแยกแครายก็มีทั้งหมด 4 สถานีด้วยกัน ตอนนี้ผมเดินทางออกมาจากบริเวณแยกปากเกร็ด สำหรับบริเวณเกาะกลางนะครับบนถนนติวานนท์เนี่ยก็มีการสร้างทางวิ่งเป็นบางส่วน บางส่วนก็เริ่มที่จะมีการติดตั้ง ตัวคานของเสาทางวิ่งนะครับหรือเรียกว่า cross beam ยังไงขออภัยด้วยนะครับภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะเนื่องจากว่า ช่วงนี้นะครับฝนตกตลอดนะที่ผมทำคลิปอยู่นี่ก็มีฝนตกลงมานะครับ ในสถานีแรกของคลิปนี้ก็เป็นสถานีชลประทานนะครับ สำหรับสถานีชลประทานนี้ก็ตั้งอยู่บนถนนติวานนท์อยู่ระหว่างโรงเรียนชลประทานวิทยา และ วิทยาลัย การชลประทาน ใกล้ซอยติวานนท์ปากเกร็ด 4 ก็มีการ หล่อเสาตอหม้อนะครับแล้วก็วางคานขวางนะ ก็ยังไม่ วางคานได้ครบนะครับยังมีการต้องมาต่ออีก คงจะพอเห็นนะครับตอนนี้ก็มีฝนตกลงมานะ ทำให้ผมก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะพยายามนะ ให้เห็นโครงสร้างนะครับโดยรวมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ตรงนี้ก็มีการ วางทางเดินฉุกเฉินได้บ้างแล้วนะครับ ก็เป็นบางส่วนนะ ทางวิ่งเนี่ยก็จะมีตัวคานทางวิ่ง ต้องมีการติดตั้ง ทางเดินสำหรับอพยพผู้โดยสาร เวลารถไฟเขามีเหตุขัดข้อง ด้านหน้าก็เห็นอีกสถานีหนึ่งนะครับ สำหรับสถานี ต่อจากสถานีชลประทานนะครับไปทาง แคราย อันนี้ก็คือสถานี สามัคคี ก็ตั้งอยู่บนถนนติวานนท์นะครับอยู่ระหว่าง แยกสามัคคีนะกับคลองบางตลาด ความคืบหน้านะครับก็มีการ ติดตั้งตอนนี้วางคานพื้นแล้วครับ วางคานพื้นไปได้เยอะแล้วแต่ก็ยังไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่ บริเวณนี้ก็มี การจราจรที่คับคั่งนะครับแล้วก็มี ผู้คนอยู่เป็นจำนวนมากเลย ตรงนี้ รถติดมากๆเลยนะครับแถวแยกสามัคคีเนี่ยช่วงเนี้ยตรงแถวๆที่มีการก่อสร้าง สถานีสามัคคีนะครับรถติดมาก จะใช้เวลาผ่านตรงนี้จะค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับถ้าเป็นช่วงเย็น นะครับผ่านมานะมีการวางคานพื้นนะครับชั้นชานชาลาแล้วก็ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร สำหรับตึก บริเวณด้านข้างนะครับของรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีการปรับปรุงนะ ครับอย่างเช่นตึกเนี่ยนะก็มีการปรับปรุง ทำสีนะครับแล้วก็ ทำให้มันดูสดใส เส้นทางที่รถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ ความเจริญบางอย่างมันก็จะเข้ามานะ หลายๆจุดก็จะมีการปรับปรุงนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ในอนาคตนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ มีผู้คน มากมายนะครับแล้วก็อาจจะมี ห้างนะครับเข้ามาเปิดก็ไม่แน่ในอนาคตนะ สำหรับบริเวณแยกสามัคคี ฟ้าครึ้มนะครับแล้วก็พื้นนี่ก็ เปียกเลยนะครับพื้นถนนฝนตอนนี้ตกตลอดนะครับตก เป็นเม็ดเล็กๆละออง ออกมาก็มีการวางคานทางวิ่งนะครับแล้วก็ติดตั้งทางเดินฉุกเฉิน ตรงนี้ก็เป็นสถานีสนามบินน้ำนะครับ ก็มีการ วางคานขวางนะ ได้เป็นบางส่วนนะครับได้ไม่มากนะอันนี้ไปไม่มากนะครับ สำหรับสถานีสนามบินน้ำก็อยู่ใกล้แยกสนามบินน้ำนะครับทางฝั่งทิศตะวันตกระหว่างซอยติวานนท์38แล้วก็40ยิ่งฝนตกนะรถยิ่งติดหนักนะครับ อันนี้ก็จะไปที่ แยกแคราย ก็มีการวางเสาทางวิ่งนะครับบางส่วนก็ติดตั้งคานทางวิ่งพร้อม ทางเดินฉุกเฉิน ก็ทยอยติดนะครับบางส่วนก็แหว่งบ้างนะบางส่วนก็ไปติดตั้งบ้าง ก็มาถึงนะครับตรงนี้เป็นสถานีแครายนะครับก็มีการติดตั้งคานขวางไว้ ค่อนข้างจะยาวเลยนะครับเขาใช้วิธีต่อๆนะครับสำหรับคาน ขวางตัวนี้นะครับก็มีตอหม้อแล้วก็ติดตั้งคานไปได้เยอะ สถานีแครายเนี่ยก็อยู่ถนนติวานนท์นะครับฝั่งทิศตะวันออกของโรงพยาบาลโรคทรวงอก ก็พามาชมนะครับจนถึง แยกแครายเลยนะครับจากแยกปากเกร็ด ก็ มีทั้งหมด4สถานีนะครับมาถึงแยกแคราย หลังจากนี้รถไฟฟ้าสายสีชมพูเขาก็จะเลี้ยวขวานะครับไปทางศูนย์ราชการนนทบุรีนะ ตอนนี้ฝั่ง แถว จะไปเชื่อมต่อศูนย์ราชการนะครับ ก็ยังไม่มีการก่อสร้างนะก็มีปัญหาเรื่องการโยกย้ายสถานีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ